ฟังเสียง โคตรกรอบ
ว้าว
วันนี้ผมอยู่ที่ปากซอยพุทธบูชาครับ มีข้าวหมูแดงหมูกรอบเด็ดๆ มาให้กินครับ โปรโมชั่น 10 แถม 1 ด้วยนะเว้ย ไปครับ
ไอผมก็เป็นคนชอบเผือกเรื่องชาวบ้านซะด้วยสิครับ
รู้ได้ไงว่ามันจะไม่ล้น
ดีนะเขาไม่ตอบว่าเผือก หยอกๆครับพี่พนักงานในร้านน่ารักทุกคนครับ นี่ดูหมูกรอบเรียงรายกันขนาดนี้พร้อมสับแล้วครับ จัดไปครับนี่ผมก็สั่งเป็นข้าวหน้าหมูกรอบมาครับ ดูดิครับหมูกรอบโคตรเยอะและชิ้นอย่างใหญ่ ส่วนน้ำราดหมูแดงนะครับหอมตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านแล้วครับมาครับมาดูกันว่าผมสั่งอะไรมาบ้าง นี่บะหมี่หมูแดงหมูกรอบครับแล้วก็ข้าวหน้าหมูกรอบแบบนี้เลยครับราดพริกดองไปแบบนี้นะครับพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะชิมแล้วครับดูครับ2ชิ้นรัวแบบนี้ไปเลย ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าหนังหมูจะกรอบขนาดนี้พอกินเข้าไปแล้วโอ้โหบอกเลยครับว่าห้ามพลาดร้านนี้หมูกรอบแม่งดีจริงๆ แล้วดูต้นหอมของทางร้านให้ผมมาสิครับให้มาอย่างกับประชดเลยครับผมก็ชอบเลยแนวนี้ก็ซัดกันไปเลยครับเมนูนี้ผ่านครับไปครับไปต่อที่บะหมี่ต่อเลยดีกว่ารู้ไหมครับเส้นบะหมี่ร้านเนี้ยเขาทำเองด้วยนะครับประเด็นคือมันดีตรงนี้นี่แหละที่มันทำเองครับแป้งน้อยๆไข่เยอะๆ
ฟังเสียง โคตรกรอบ
ผมสั่งบะหมี่แห้งแดงกรอบมาแบบนี้นะ น้ำราดที่เขาราดนะ หวานกำลังดีครับ ส่วนน้ำหมูแดงก็หวานกำลังดีเช่นกันครับ หอมแตกต่างกันต้องลองให้ได้ 2 อย่าง บอกเลยครับว่าร้านนี้เขามีโปรโมชั่นเด็ดๆด้วยนะครับ สั่ง 10 ถุงเนี่ยได้อีกฟรีอีก 1 ถุงทันทีเลยนะครับ และราคาก็โคตรจะบ้านๆเลยครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มเกินราคาจริงๆครับ ร้านมาไม่ยากครับ อยู่ต้นพุทธบูชาซอย1เท่านั้นเองครับ นี่ครับหน้าตาของร้านที่ร้านเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับ มาลองกันได้ครับ มาครับ